อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ
พอดีมีโค้งสุดท้ายมาฝันดีเมื่อคืนนี้
เออแบบด่วนๆเลยอาจารย์
ด่วนเลยฝันดีมากเลยปู่เพิ่นมาบอกนะหนึ่งสี่นะโค้งสุดท้ายนะ
โอ้ มายังไงครับอาจารย์ครับ
ฝันปู่ปู่ปู่ท้าวปลดหนี้ท่านเดินมาบอกปู่เวทมาบอกพ่อที่บ้านนี่แหละที่บ้านอาจารย์นี่แหละ
เออ
อืมเพิ่นบอกว่า ให้ เพิ่นก็ฝันเพิ่นบอกว่าปู่เพิ่นมาบอกว่า เอา เอาหนึ่งสี่ไปว่างี้อืม
เอาหนึ่งสี่ไปเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเลย เพราะเมื่อวานนี้มันอะไรนะสามหกหกสามมันไปออกอะไรต่างประเทศอะ
อ๋อแล้วก็สามแปดละอาจารย์
สามแปดสามแปดก็เอาอยู่
โอ
หก้สามก็ยังเอานะ
หกสามก็ยังเอา
ใช่โค้งสุดท้ายเลย
โค้งสุดท้าย
เข้าวินเลยเนาะ
ฮะ
โค้งสุดท้ายเราเข้าวินเลย
เข้าวินเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่
เม็ดเดียวเลย
<laughs>
หนึ่งสี่
อ่าหนึ่งสี่
โอ
อัน้เก่าที่ซื้อไว้ก็ให้เข้าเข้าวินเหมือนกัน นะ
คือ คือปูปูเวศอะปูปูเวศปลดหนี้นี่ไปเข้าฝันพ่ออาจารย์เหรอครับผม
ใช่ใช่มาเข้าฝันพ่ออาจารย์มาบอกเดินมาบอกเลย
เออ
เดินมาบอก
ครับเพราะ
เดินมาบอกเลยบอกสองตัวแค่นั้นแหละ
บอกว่าเลขออกตัวนี้อย่างนี้เหรอครับ
แต่ไม่ ใช่ บอกว่าเอาโชคมาให้ว่างี้
เอาโชคมาให้
ใช่
โอ้ ถือว่า โชคดีเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าโชคดีโชคดี
บอกเม็ดเดียวเลยเนาะ
อ่าถ้าได้ถ้าได้มีถ้าถ้าถ้าบุญสัมพันธ์วาสนาถึงกันก็ขอให้โชคดีเด้อซื้อตัวซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกนะครับเด้อ
อื
เออ
ม
นะ
แล้วก็ตัวเดิมเนี่ยก็ยังเอาอยู่ใช่ไหมอาจารย์
เอาที่เอาอีกตัวยังยังเอา
ครับ
จ้ะ
ของของ
รักอยู่ยังรักอยู่ยังรัก
ของอาจารย์มีตัวไหนบ้างครับผม
มีมีมีสามหกสามแล้วก็หกสามแล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็แปดห้า
แปดห้า
พวกนั้นก็พวกนั้นก็พีกเอานะพีกเอา
อืม
ปิ้นเอาปิ้นเอา
ปิ้นเอา
แต่ว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> แล้วอาจารย์อยู่ไหนครับนี่
อาจารย์อยู่ขอนแก่นวันนี้
โอ้จะมาอุดรวันไหนครับผม
เดี๋ยวจะไปอยู่เดี๋ยวน่าจะอยู่ประมาณ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกทีนึงน่าจะประมาณเลยวันที่เพราะว่าวันที่สามนี่มีงานบวงสรวงปู่เวทที่อุขอนแก่น
ขอนแก่นแหละครับ
ใช่ท้าวเวสสุวรรณพอดีอาจารย์ เขาให้อาจารย์ไปเป็นพราหมณ์แบบไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยว่ามาจากไหนแต่เพื่อนเขาติดต่อมาให้
อ่า
น่าจะประมาณว่าเขาถูกหวยกับปู่เวทเขาก็เลยจะมาถวายปู่เวท
ครับ แต่แต่ว่าเขาไม่ได้ไปเป็นพราหมณ์เขาให้อาจารย์ไปเป็นแทน
ใช่
โอ้ มันอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
หมอจอเลยเขาเขาเขาบอกว่าให้อาจารย์ไปเป็นแทนว่าอย่างนั้นเอางงงเหมือนกันเป็นเพื่อนกันนี่แหละ
ครับ
เขาแต่เขาติดต่อเพื่อนอาจารย์มานะ
อ่า
เขาก็เป็นพราหมณ์เหมือนกัน
อืม
เขาเลยว่า อาจารย์เลยว่าเอาอยู่ไกลไหมไม่อยู่ไกลอยู่แถวบ้านอาจารย์นี่แหละว่าอย่างนี้อยู่บ้านทุ่มนะครับ
ครับ
บ้านทุ่มใกล้ๆกับบ้านอาจารย์เลย
โอ
แต่ถ้าถ้า
้
เอฟ ซี อยู่ใกล้ใครได้ยินก็ไปได้บอกบุญด้วยนะครับวันที่สามอาจารย์จะไปบวงสรวงนะครับ
ครับ
ที่ขอนแก่นนะครับบ้านทุ่ม
บ้านทุ่ม
นะครับวัด อ่าวัด อ่าวัดอ่าหนองอะไรนะ วัด วัดหัวหนอง
อำเภออะไรอาจารย์
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นวัดหัวหนองนะครับ
บ้านหัวหนองนะครับผม
บ้านที่วันที่สองนะครับ เฮ้ยวันที่สามวันที่สาม
อืม
วันที่สาม
อาจารย์ก็ไปอาจารย์จะไปเป็นพราหมณ์ใช่ไหมฮะ
ใช่อาจารย์จะไปเป็นพราหมณ์
ครับแต่แต่ว่างวดนี้ไม่มีเลขบวงสรวงเนาะอาจารย์เนาะ
ยังไม่มีบวงสรวงเลยปู่ยังไม่ให้บวงสรวงที่ไหนสักที่เลย
โอ้
ปู่บอกว่าอยู่สารคามจะเหยียบไว้อย่างเดียวเลย
ครับ
ครับ
ก็
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนรวยๆ
ก็คือ
ใคร
พ่อพ่อของอาจารย์นี่คือไม่เคยฝันแบบนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับ ไม่ไม่เคยไม่เคยแกพอพอปู่พูดถึงว่าพออาจารย์พูดว่าปู่เท้าปลดหนี้เศรษฐีพันล้านนะท่านท่านลงมาแล้วนะมาช่วยคน
อ่า ครับ
พ่อแกก็ฝันเลยเมื่อคืนนี้แกฝันดี ตื่นมาจะมาพูดให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็งงปกติไม่ได้คุยกันกับแกสักทีนะ
อืม ครับ
แกบอกว่าปู่เพิ่นมาบอกเลขว่าอย่างนี้ ปู่ปู่ปู่เท้าปลดหนี้เพิ่นมาบอกเลข
ครับ
หนึ่งสี่ว่าอย่างนี้
หนึ่งสี่ตัวเดียวเลยเน้นๆเลย
เออใช่
โอ้
แกแกก็แกก็มือฉมังเหมือนกันนะพ่ออาจารย์
พ่อของอาจารย์เนี่ยนะครับ
เออ
ไม่ไม่เคยคุยกันเลยไม่ไม่ค่อยจะคุยกันเพราะว่า
ไม่ค่อยไม่ได้มีเวลาคุยกันเท่าไหร่
ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานเนาะ
ต่างคนต่างใช่ต่างคนต่างอยู่ใช่ ไม่ได้คุยกันสักที
โอ้
ครับ
ก็เลยก็เลยนี่เลย
เออแกฝันดีแกก็เลยเดินมาบอกอาจารย์เมื่อคืนนี้ฝันดีว่างั้นป้าปู่เพิ่นเดินมาบอก
ครับ
บอกมาบอกตัวใหญ่เลยแหละ องค์ใหญ่เลย
บอกเป็นตัวเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่มาบอกเป็นตัว้เลย
โอ ถือว่าแน่นอนเลยจริงๆเม็ดเดียวเลยนะครับหนึ่งสี่ ครับ ตัวเลข
<laughs> ให้ทุกคนรวยๆเด้อเฮงๆกับอาจารย์ร่วมบุญสร้างเท้าปลดหนี้เศรษฐีพันล้านนะครับ
ครับ ครับผม
นะครับ ครับ
ชุดชุดของอาจารย์
ขอให้ทุกคนรวยๆเอฟ ซี ทุกคนรวยๆเหมือนกันนะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
ชุดชุดของอาจารย์นี่ก็คือ
ครับ
มีเจ็ดไอ้มีสามเจ็ดสามใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าอ่าใช่ครับ
หก แล้วก็สามหกสาม
ค่ะ
แล้วก็มีสามหกใช่ไหมอาจารย์
ใช่
สามแปด
ครับ
แล้วก็หนึ่งสี่นี่แหละครับอาจารย์
ใช่
มีเพิ่มอีกไหมครับผม
ก็แปดน่าจะเป็นแปดห้าแหละที่ชอบนะ มา
แปดห้าใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่
ชุดนี้เคยออกไปหรือยังครับแปดห้า
แปดห้าไม่เคยออกนะแต่พูดพูดมาเฉยมันมันขึ้นมาในใจแต่ว่าถามว่า แต่ว่าถอนถอนถามว่าตอนนี้รักรักตัวไหนมากที่สุด
ครับ
ก็คือรักรักตัวหกสามมากที่สุด
หกสาม
ใช่ แต่ว่าไอ้เลขหนึ่งสี่เนี่ยก็คือเป็นเลขพูดเพื่อพูดง่ายมันเลขข้อลูกเนาะ
ครับ
กันไว้กันไว้
อ๋อแล้วก็มีแปดห้าเหรอครับอาจารย์
ใช่ใช่
มาแบบด่วนๆเลยเนาะ
ใช่
อืมเกือบเกือบเกือบไม่ทัน
แต่ว่าด่วนแต่ว่าด่วนโค้งสุดท้ายก็คือหนึ่งสี่นะ
หนึ่งสี่ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ใช่
หนึ่งสี่
เพราะว่าน่าจะเป็นเลขพ่อลูกอ่ะเพราะว่าพ่ออาจารย์ฝันพ่อเพราะว่าปกติก็คือพ่อแกก็ก็ไม่เคยฝันสักที
ครับ
ใช่ ฝันว่าปู่เดินมาบอกเลยหนึ่งสี่ตัวเดียว
โอ้โอ้ หนึ่งสี่ตัวเดียวเน้นๆนะครับผม
เน้นเน้น เมื่อเช้าแกขับขับรถออกไปไหนไม่รู้แต่เช้า
ครับ <laughs> ไม่
นะ
ไม่ใช่ไปหยิบลอตเตอรี่เหรออาจารย์
น่าจะประมาณนั้นแหละ
โอ้
เพราะหลังจากคุยกันแล้วแกก็ขับรถรถออกไปเลยอ่ะแกไม่พูดออกไปอีกเลย
ครับ
เออผมไม่ได้ถามแกยังไม่เห็นหน้าแกเลยตอนเนี้ย
ก็คือ โอ้ที่มีเพิ่มเติมก็มีหนึ่งสี่กับห้าแปดเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ได้ใช่
หนึ่งสี่กับห้าแปดนะครับ เอฟ ซี ครับผม
ครับครับผม
นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์โอนะครับสำหรับแนวทางนะฮะ
ครับครับแนวทาง
งวด ประจำวันที่วันนี้แหละอาจารย์เนาะ วันที่หนึ่ง
ใช่ใช่วันนี้วันที่หนึ่งนี่แหละ
ครับวันโชควันลาภเนาะอาจารย์เนาะ
วันโชควันลาภวันมหาฤกษ์มหาชัยมหามงคลให้ทุกคนปลดหนี้ปลดสินรวยหมดหนี้หมดสินอ่าหมดหนี้หมดสินแล้วก็จะรวยได้ถ้าหมดหนี้หมดสินแล้วรวยเลยนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่าหาสู้ให้สำเร็จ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 สมหวังสมปรารถนาทุกประการทุกท่านทุกคนด้วยเถินปู่เอ้ย
สาธุครับอาจารย์สาธุคร
สาธุสาธุสาธุสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์โอนะครับ เอฟ ซี ครับผมมาแบบด่วนๆเลยนะฮะมา แอดมินก็ตั้งกล้องแทบไม่ทันเลยนะครับผมคือพ่อของอาจารย์เนี่ยฝันนะฮะฝันว่า มีปู่เวทเนี่ยปู่เวทมาบอกแนวทางนะครับหนึ่งสี่ตัวเดียวนะครับส่วนห้าแปด แปดห้านี่คือเลขของอาจารย์ชอบนะครับที่เพิ่มเติมมาสำหรับวันนี้นะครับผมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ